Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our second bout. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่ 2 ของรายการมวยไทยไฟเตอร์ในวันนี้ครับ Alright, ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Sisaket Province. 15 years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for Superlek ทอพราน49 Ladies and gentlemen, introducing your young Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Sisaket Province, 15 years of age, Superlek ทอพราน49. And his opponent in the red corner, another Thai warrior. He representing Mae Hong Son Province, 23 years of age, ladies and gentlemen. Let's hear it for คมเพชรต้นมวยไทย Ladies and gentlemen, introducing your Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Mae Hong Son Province, คมเพชรต้นมวยไทย
เอาละครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้เราเดินทางมาถึงในคู่ที่2ของรายการครับ พิกัด 54.5 กิโลกรัมครับคู่แรกนั้นเจอซ้ายทะลวงไส้เล่นงานเข้าไปครับเป็นเด่นมีชัยสุภาพรเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ในยกที่2ครับ พลาดท่าไปเลยครับทางด้านเพชรเมืองไทยศิษย์น้องเล็ก มาตามมาต่อในคู่นี้กันบ้างครับ ทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินวันนี้มาประเดิมครั้งแรกครับ นั่นก็คือทางด้านซุปเปอร์เล็กทอพาน 49 จะเจอกับทางด้านคมเพชรต้นมวยไทยครับทางด้านซุปเปอร์เล็กครับชื่อจริงชื่อนายวิเชียรแก้วคำรอดครับ จากอำเภอกันทรลักษณ์ครับจังหวัดศรีสะเกษในวัย 15 ปี ส่วนสูงนั้น 175 เซนติเมตรครับจากสังกัดค่ายมวยทอพาน 49 ก็เป็นลูกศิษย์ของพันตำรวจโท กฤษนิติทัศน์ พงษ์ธนัท เมธาพรครับหรือว่า เดิมนั่นก็คือรองเทิดครับพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนตพันธ์พิพัฒน์นั่นเองครับรองผู้กำกับการสภ.จังหวัดปราจีนบุรีครับ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลใหม่เปลี่ยนนามสกุลใหม่นะครับสำหรับทางด้านรองเทิด
ชื่อเดิมก็ชื่องามนามเพราะอยู่แล้วคนจริงนี่ถือว่ายิ่งสวยงามไปอีกเท่าตัวครับ
กฤษนิธิทัศน์ครับ
ต้องเรียกให้ถูกครับงั้นไปไม่เจอตัวครับ
นะ <laughs> ไปเรียกรองเทิดเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเข้าพบได้หรือเปล่านะครับ อะไรครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูลูกศิษย์ของรองเทิดนะครับ เคยคนวงการมวย คุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีครับเพราะว่าทำมวยมาตรฐานและแข็งแรงครับวันนี้เจอกับคมเพชรครับหรือว่านายปฏิพัฒน์ศรีคุ้มเก้าครับวัย23 ปีจากแม่ฮ่องสอนครับจากต้นมวยไทยครับ เนี่ยรูปร่างแกลอยกว่าครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กครับ
เล่นหนักๆครับทักทายไปเจ็บๆครับซุปเปอร์เล็กหัวแข้งขวาสูงมา ทางด้านคมเพชรก็ไม่ยอมครับ สับศอกขวาแล้วล็อกในเอาไว้เหมือนกัน
มาวางแข้งขวาก่อนครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ไม่รู้ว่ามีไอดอลเป็น ซุปเปอร์เล็กมรัตนบัณฑิต หรือเปล่าครับหรือว่าซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านั่นเองครับ
รูปร่างดีเหลือเกินครับเด็กหนุ่มรุ่นนี้ คมเพชรต่อยขวาวืดว่าจับไหนโอ้โดนสับศอกครับซุปเปอร์เล็กสับศอกขวาแล้วเสียบซ้ายตามจังหวะนี้เริ่มจะลงตัวสวยงามครับซุปเปอร์เล็ก
ครับไล่เลยครับ สูงกว่าก็จริงแต่ว่าค่อนข้างบางครับ วางด้วยแข้งขวาอีกที แล้วปักด้วยศอกซ้ายเอาเลยครับคมเพชรจับบ้างครับ ตีได้ไหมยังหาช่องไม่เจอครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยแยกออกมา
โดนสอบเมื่อกี้ต้องเช็ดจมูกนะครับทางด้านคมเพชรแตกไม่แตกครับ
ดึงแล้วปักอีกครั้งครับแล้วกดในเสียบ ต้องบอกว่า รองเทิดในการันตีเลยครับว่าช่วงหยุดโควิดเด็กคนนี้ห้าวเหลือเกินครับ ซ้ายอีกทีครับคมเพชรแล้วถีบด้วย ลูกถีบหน้าครับ
ก็เรียกว่าสมคำล่ำลือครับอุตสาห์ confirm อุตสาห์ยืนยันจากรองเทิดก็มีแววครับนักชกมุมน้ำเงินซุปเปอร์เล็ก
ขวาอีกครั้งครับแหมจั่วลมจับในตั้งไว้แทงด้วยเข่าขวาเสียบอีกเอาแลกกันครับ มาดูสงครามเข่าแล้วเติมด้วยหมัดครับทางด้านเจ้าคมเพชร
ครับมีดีมาอวดเหมือนกันครับทางด้านคมเพชรไม่ได้ธรรมดาครับ มาชกแต่ละครั้งต้องมีดีมาสู้ครับทีมงานต้นมวยไทย
เอาละครับ เล่นไปที่ฐานล่างครับ ถึงแม้ว่าจะตัวเตี้ยกว่าแต่ว่ามีอาวุธหนักครับเป็นอาวุธหลักเลยครับทางด้านเจ้าคมเพชร
มาแล้วครับเตะซ้ายมาจากซุปเปอร์เล็ก คมเพชรพยายามฮุกซ้ายโต้อ้าว 1-2 มาคมเพชรโดนแท็กโดนเป็นชุดครับตอนนี้ซุปเปอร์เล็กได้ใจครับเสียบในมา
นี่แหละครับ จับได้ก็รีบบรรเลงเพลงเข่าเลยครับเอาละครับกำปั้นอีกที แล้วตีจากทางด้านคมเพชรบ้างครับ
นี่นะครับตีกลบเสียงเชียร์ครับคมเพชรครับเตะขวาซุปเปอร์เล็กเดินหน้าลุยต่อ
เขี่ยขาหน้าครับทางด้านเจ้าคมเพชรครับ เล่นไปที่ฐานล่างอีกทีเจอแข้งขวาของทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กบ้างเอ้าแม่แต่เหมือนว่าตอนนี้คมเพชรเล็งไปที่ต้นขาขายาวๆเรียวๆแบบเนี้ยขอเตะก่อนทอนให้เท่ากันครับ
นี่แหละครับสับไปเรื่อยเด็กก็ยางระเบิดได้เหมือนกันล็อกในมาเสียบขวาจากซุปเปอร์เล็กอู่ลูกนี้ twin action ครับ2แรงบวกโดนเข้าไปครับทางด้านคมเพชรครับ
เอาละครับทีมงานสั่งให้เตะครับแต่ว่าซุปเปอร์เล็กแกล่อก้านคอหลุดไปนิดเดียวเองครับ เอาครับจับในมาอีกครั้งเป็นเกมที่ห้ามกระพริบตาครับ
นี่ครับต่างฝ่ายต่างพร้อมใจกันเปิดเกมซุปเปอร์เล็กเดินหน้าลุยต่อ
ขวาอีกครั้งขวางหน้าลากมาลากมาแต่ว่าคมเพชรเก๋าครับตั้งกำแพงเข่าคู่เอาไว้เอาละครับแล้วจั่วลงอีกทีหมดยกที่1ครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้โหในคู่ที่2ของรายการนี้ต้องบอกว่าเดือดเลยครับท่านผู้ชมครับการถ่ายทอดสดนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 20 กรกฎาคมทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 กับรายการมวยไทยไฟเตอร์ คมเพชรต้นมวยไทยกับซุปเปอร์เล็กทอพาน 49 เดี๋ยวดูว่าหลังจากลูกพี่ใหญ่อย่าง รองเทิดหรือว่าปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นพันตำรวจโทกฤษนิธิทัศน์พงษ์ธนัทเมธาพร ว่าเปลี่ยนประเดิมชื่อของหัวหน้าค่ายเนี่ยจะคว้าวินเลยหรือเปล่าครับในการประเดิมครั้งแรกของทางด้านซุปเปอร์เล็กเอาละครับ มาตามกันต่อยกที่2ครับ
นี่นะครับเป็นลูกศิษย์รุ่นใหม่ครับของรองเทิด ยังมีคู่ต่อไปด้วยครับทางด้าน
เพชรจรัสแสงครับ
มุมเพชรจรัสแสงครับถือว่าเพาะพันธุ์ไว้เยอะครับต้นกล้าพันธุ์ดีจาก2049
เอาละครับดูครับ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นธนเดชก้องเกียรติโอ้ก้องภพ ก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของวงการมวยไทยมาแล้วนะครับใน generation แรกๆครับเดี๋ยวมาดูยุคใหม่ ผลผลิตใหม่จากทอพาน 49 ครับ
นี่ครับถือว่าเป็นนายตำรวจรับมวยท่านหนึ่งครับถือว่าโชคดีของเด็กนักมวยครับ ผู้ใหญ่ไม่ทอดทิ้งเอาละครับซุปเปอร์เล็กเดินหน้าลุยต่อเตะขวาเปิดทางผมเป็นมาส่วนใหญ่ครับของสู้โอ้ยลูกนี้เข่าซ้ายยัดไปเต็ม
พยายามจะเทไม่ลงครับ เอาละครับทีมงานมุมแดงของทางด้านเจ้าคมเพชรก็พยายามจะ เล็งให้เตะไปที่ต้นขาเอาเลยครับ โดนต้นขาเข้าไปย้ำแล้วย้ำอีกเนี่ยอย่าสะดุ้งแล้วกันครับนักชกรุ่นน้องอย่างทางด้านซุปเปอร์เล็ก
นี่ครับซุปเปอร์เล็กเน้นหน้าท้องครับส่วนคมเพชรเน้นเจาะยางเป็นหลักครับ เรียกว่า เล็งไปคนละเป้าครับ
ซ้ายหน้าซุปเปอร์เล็ก เอาละครับคมเพชรแทงขวา มัดในมาแทงอีกทีครับ จับไม่ได้เปรียบนะครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็กแต่ตีได้อะไรครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเป็นการยัดไส้ของทางด้านคมเพชรครับ
วงในนี่คมเพชรคล้องไม่ดีครับแต่เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กชิงเสียบก่อนครับต่อยลำตัวมาตอนนี้คมเพชรต้องเน้นหมัดครับ
เล่นฐานล่างอีกแล้วครับต้นขาซ้ายต้องเปลี่ยนแข้งครับโอ้ไม่เหมือนโดนขาซ้ายแล้วมีอาการสะดุ้งครับเอาละครับ ได้ใจเลยครับธนาคมทิ้งด้วยหมัดซ้าย โอ้โดนกับปั้นเข้าไปแต่ว่าซุปเปอร์เล็กคืนด้วยเข่าครับ
ได้มาคนละอย่างครับโดนหมัดไม่ดีครับซุปเปอร์เล็กแต่ทางด้านคมเพชรโดนเข่าก็มีอาการเหมือนกัน
เอ้าแม่โดนเอ้ามีอาการสะดุ้งครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ต้องรีบคว้าไว้ก่อนครับ
โอ้นี่นะครับโดนเจาะยางแล้วออกอาการขยกขยเยกครับซุปเปอร์เล็กเป็นปัญหาได้เหมือนกันครับรับบ่อยๆไม่ดีซุปเปอร์เล็ก
เรียกว่าเห็นบ่อแล้วครับทางด้านคมเพชร เอาละครับ จับทางถูกครับ อยู่ที่ซุปเปอร์เล็กแล้วครับหัวใจอย่างไรครับ
นี่นะครับ
ทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วคล้อง เสียบไม่เสียบเสียบก่อนครับทางด้านคมเพชรแต่ว่าซุปเปอร์เล็กก็เถียงครับ
เริ่มจะกดดันครับทางด้านซุปเปอร์เล็กไม่ใช่งานง่ายนะครับแบบนี้แล้วครับเตะขวามาโอ้ลูกนี้คมเพชรโดนบ้างโดนแล้วหันลีหันขวางครับโดนเด้งเข้ามาโอ้ส่งท้ายสวยงามครับทางด้านซุปเปอร์เล็กทำได้
ความคึกคักของทั้งคู่นี่ดีเหลือเกินนะ เอาละครับไล่เข้ามาขวาจากซุปเปอร์เล็ก จับในตีตี โอ้โหนี่แหละครับ เอาคืนทบต้นทบดอกเลยครับ
นี่แหละครับวงในนี่แทงกระจายครับซุปเปอร์เล็กโอ้ลูกนี้ได้เหมือนกันคมเพชรทางด้านคมเพชรเอาละครับเคว้งมันขวามายังประมาทไม่ได้ครับทางด้านซุปเปอร์เล็กครับ
โอ้โห บอกเลยครับพี่น้อยครับว่ากระพริบตาไม่ได้เลยครับคนหนึ่งก็มีแข้งมีหมัดคนหนึ่งมีเข่าอะไรครับถีบขวาเข้าไปก่อนครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก ไล่เข้ามา วางด้วยแข้งขวาหลุดหมดยกที่2ครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้ท่านผู้ชมครับมันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กทอพาน49ลูกศิษย์ของรองเทิดครับ กับทางด้านคมเพชรต้นมวยไทยสมศักดิ์ศรีครับ ทั้งคู่นั้นใส่กันยับเลยครับ นี่ครับต้นเกมในช่วงแรกๆจริงครับเป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กที่เดินแทงก่อนแต่ละลูกแต่ละเม็ดเนี่ยแจกมาแบบ คุ้มค่านะครับแต่ว่าพอโดนเตะขาเจาะยางนี่มีอาการสะดุ้งครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยต้องมาลุ้นต่อกันในยกสุดท้ายครับ เกมคู่ขี้สูสีแบบนี้ก็มาตามกันต่อครับเอาละครับ3นาทีสุดท้ายในการถ่ายทอดสดคู่ที่2ของรายการไปลุยกันครับ
ถือว่าเป็นเกมที่น่าติดตามรับชมอย่างยิ่งครับโอ้ยเตะซ้ายจากต้นทางด้านคมเพชรครับ ซุปเปอร์เล็กไม่ทันระวังโดนเข้าไปนี่มีอาการสะดุ้งทันทีครับ
โอ้โหแต่ก็ยังพอทนได้ครับแต่ไปรับมากๆเนี่ยเกรงว่าจะยืนไม่ไหวได้ครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก
นี่แหละครับรับเยอะๆนี่ยางแฟบยางระเบิดได้ครับการขับเคลื่อนเริ่มจะเชื่องช้าลงไป
เอาละครับตีด้วยขวาครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก แยกออกมาตอนนี้คมเพชรนี่เล็งแล้วครับต้นขาขวาต้นขาซ้ายเนี่ยเล็งแล้ว ครับวางขวามาก่อนเอ้าแล้วโดนหมัดของทางด้านคมเพชรสวน หลุดมาตีด้วยซ้ายครับทางด้านซุปเปอร์เล็กแล้ว เจอคมเพชรแทงคืนครับ
นี่แหละครับเริ่มจะเป็นสายย่อเหมือนกันซุปเปอร์เล็ก ยังคงต้องเดินต่อครับเดินต้องเดินให้จริงครับเดินให้สุด เดินไม่สุดก็โดนแข้งซ้ายแบบนี้แหละครับ
ขวาฟาดเข้ามาครับแล้วจับนายขวางไว้ยกไม่ทันครับ เอาละครับในช่วงก๊อกสุดท้ายแบบนี้เนี่ยจะเป็นของใครครับ จิ้มซ้ายเข้ามาแล้วเล่นไปที่ฐานล่างครับทางด้านคมเพชรรัดเอวแล้วเทครับ
นี่แหละครับทำท่าจะลุกช้าด้วยซุปเปอร์เล็กครับตอนนี้แม่โดนโจมตีทั้งสองข้างแบบนี้ก็เคลื่อนทัพลำบากครับ
เตะวืดเอ้านี่ครับพอเตะวืดเนี่ยคมเพชรสวนเข้าต้นขาเลยครับ อย่างที่บอกเลยครับเห็นบ่อน้ำมันครับแต่ว่าตอนนี้ซุปเปอร์เล็กช้าไม่ได้ครับ นะครับถอดออกมาวางด้วยแข้งขวาเดินหน้าต่อเสียบคืนเอาละครับแต่ดูวงในครับแทงเข้าไป
เริ่มได้ครับซุปเปอร์เล็กเริ่มเอาคืนครับวงในเสียบกระจายเหมือนกัน ก็ยังคาดเดาลำบากว่าจะออกมาแบบไหนครับมวยคู่นี้ใครเป็นผู้ชนะ
คู่นี้มาประเดิมครั้งแรกต้องบอกว่าเรียกความประทับใจของทั้งทีมงานแล้วก็แฟนมวยได้เลยครับพี่น้อยครับ
ถือว่าทำได้แล้วสอบผ่านครับไม่ว่าแพ้หรือชนะสิ่งที่เห็นก็คือความตั้งใจแล้วก็ความมุ่งมั่นครับ
อ้าวแม่ยัดไปหน่อยครับ ถูกขู่ครับทางด้านซุปเปอร์เล็กเกี่ยวได้คมเพชรยังไงช้าครับซุปเปอร์เล็กวางด้วยแข้งขวา คมเพชรคืนเจาะยางอีกทีครับ ย้ำเลยครับยังคงย้ำต่อเนื่องครับทางด้านคมเพชรเอ้าวิ่งมาชนหมัดครับซุปเปอร์เล็ก
นี่นะครับซุปเปอร์เล็กไประแวงขาครับสุดท้ายโดนจิ้มหมัดซ้ายไปไม่เป็นไรครับมีเวลาเดินต่อลัดในมาคมเพชรชิงเสียบซ้ายลูกนี้ทำได้ครับ
เอาละครับเวลายังเหลือให้กับทั้งคู่วางขวาเข้ามาคมเพชรจิ้มตัดคืนแล้วตีด้วยขวาเลยครับ ในจังหวะ 2-3 เนี่ยคมเพชรเอาคืนได้นะครับ
นี่ครับเริ่มชกได้ละเอียดมากขึ้นครับคมเพชรยิงลำตัวแล้วเสียบซ้ายตามโอ้ลูกนี้ขาเชือกครับซุปเปอร์เล็กโดนเข้าไปออกอาการสะอึกครับ
แผ่วหรือเปล่าครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก นะครับคมเพชรเดินหน้าเจอแข้งขวา ครับคีบในมาแม่งง้างคืนอีกทีครับโอ้เตะแล้วพับเอาไว้เลยครับทางด้านเจ้าซุปเปอร์เล็ก
เอาคืนได้ครับทางด้านซุปเปอร์เล็ก เอาละครับจากนี้ไปคมเพชรก็ยังไม่แน่นอนครับอย่ารับเยอะไม่ได้ครับทางด้านคมเพชร
นี่ครับเกี่ยวลงมาได้จริงครับแต่ว่า ไปเสียท่าให้กับนักชกรุ่นพี่ครับ วางขวาเข้ามาอีกทีซุปเปอร์เล็กแทงแทงแล้ววางโอ้ยัดเลยครับ ดอกนี้ต้องบอกว่าเข้าตากรรมการครับ
สวยงามที่สุดครับ
โอ้โหแต่ว่าท่านผู้ชมครับมาได้ชุดสุดท้ายครับนะซุปเปอร์เล็กแต่ว่าต้องรอดูครับตลอดระยะเวลา3ยกที่ผ่านมาโอ้โหจะเป็นอย่างไรล่ะครับ ถือว่าเดือดเลยครับคู่นี้ในพิกัด 54.5 กิโลกรัม ดูคมเพชรแกหวดแต่ละทีครับ แม่ถอนลากถอนโคนเลยครับซุปเปอร์เล็กทางด้านเจ้าคมเพชรครับ โดนก่อนนะครับ นี่ครับพยายามจะพลิกกลับมาแล้ว แทงเข้าไปครับทางด้านคมเพชร นี่ครับตีซ้ายตีขวา แต่ลูกหนักครับทางด้านคมเพชรนี่ต้องยอมรับว่าแกหนักจริงครับ นี่ครับจิ้มลำตัวตัดเข้ามาแล้วแทงตามน้ำอีกครั้ง แต่นี่ครับชุดสุดท้ายครับเสียบแล้วยัดด้วยแข้งคาเชือกเลยครับเอาละครับผลการตัดสินจะเป็นอย่างไรมวยเดือดๆแบบนี้ไปลุ้นกันครับ
Alright, ladies and gentlemen, the fighter prize.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max Muay Thai Stadium พัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max Muay Thai Official ได้แล้ววันนี้ No prize Max Muay Thai Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, Super Lek ท.พราน 49.